What's up, fuckers?
โอเคก็ขอสวัสดีชมกันด้วยนะครับในวันนี้เกม Roblox แล้วอยู่ในแมพ Skibidi Toilet Tower Defense ผมมาคนเดียว ก็ช่างเฮ้อโอเค คนเดียวก็ไหวคิวอยู่นะ แต่เพื่อนมึงเป็นใครวะ เขาเพิ่งเริ่มต้นเหมือนกูเลยเฮียวันนี้เขามีอาคาริมามาม่าแมนด้วยเฮียโอเคเข้ามาละ พวก Skibidi Toilet จะบุกทางไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ทันได้รู้เฮียเลย อ๋อนี่ ไป สู้มานี่ เชี่ย Cameraman มีปืนนะครับ เฮ้ย มี Cameraman เดินมาแล้ว ถือปืนมาด้วย เออ นี่เผชิญหน้าเว้ย อ่า เรียบร้อยตายฮะ อะไร Skibidi Toilet ในเวอร์ชันมีส้นตีนแมงมุม นี่แค่คืนที่ห้าเองนะเนี่ยแม่ง พวก Skibidi Toilet เริ่มมีตีนงอกขึ้นมาแล้ว เอาเหี้ยหายไปไหนหมดเลยวะ เมื่อกี้เกิดเหี้ยอะไรขึ้น ชิบหายแล้ว เอ้ยบอส Skibidi Toilet นี่นะ เราจะมี Giant Cameraman เออ นี่ ผ่านเว้ย ไอ้พวก Cameraman ซื้อจากไหนวะ อ๋อ จากตรงนี้ เป็นแบบสุ่มได้นะไอ้เหี้ยแม่ง ไปเล่นอีกรอบก็ได้วะ โอเคมาละ นั่นแหละ ต่อยมัน ต่อยพวก Skibidi Toilet มัน เชี่ยแบบแม่งมีข่าวสไปเดอร์แมนแม่งมาละ อ๋อเชี่ยแล้วไง อุ้ยเหี้ย นั่นแหละ มีคนวางลำโพงแมนขนาดยักษ์ละ โซนนี้ทั้งหมดของกูเลย มีของกูตัวหนึ่งปนอยู่ตรงนี้ด้วยเว้ย ของเพื่อนวิธีเวน แม่งสู้ได้อยู่แล้วเฮียเริ่มมีบางตัวเล็ดลอดออกมา ก็ถูกทีวีแมนจัดการไม่ได้ง่ายได้อ้าวเฮียทำไมทีวีมันไม่จัดการ ไอ้พวกใส่แว่นตา ออฟตัสนี่หว่า โอ้ my god แว่นกรองแสงคุณภาพ แต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กูเพราะฉะนั้นแค่นั้นแหละ เชี่ย แค่นั้นแหละ เชี่ยอพยพแล้วอพยพ แล้วเขาเริ่มมาเหลือนิดเดียวแล้วเริ่มมาเหลือนิดเดียวแล้ว นั่นแหละลำโพงแมน เฮ้ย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 เออ ตาย มันเกิดเข้าไปในเมืองจำลองที่พวกเราสร้างไว้อย่างเด็ดดีด้วยโมเดล นี่แหละ นี่ใช่คนดังหรือเปล่า อืม ตัวจริงหรือเปล่าวะ อย่างเฮ้อะ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเผื่อไปดูในคลิปเราอาจจะเห็นตัวเราออกกล้องก็ได้ เย้เอาละ กระป๋อมกระป๋อมไปไปเข้าแมปนี้กัน
ป่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูดิไอ้เหี้ยนี่แม่งตึงเปล่าโอ้ตึงไอ้เหี้ยแม่งไอ้ดูเพื่อนแบกนะ
วางเลยละกัน กูมีตัวเดียวไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูจะวางตัวไหน
เชี่ยมึงวางตัวอื่นบ้างดิมึงวางตัวซ้ำอย่างเดียวเลยไอ้ตัวเนี้ยโอ้ทำไมวะ
เอาเอา เสือกคุยอะไรครับ
มึงเจอ Speakerman ขับรถ
โอ้เหี้ยมึงดูไอ้ตัว cameraman ดิแล้วปืนมันไหนไอ้เหี้ย
ปืนแม่งเล็กชิบหายอ่ะ
ปืนเล็กจัดจัดอะไอ้เหี้ย
Cameraman อ่ะแม่งเอาปืนแก๊ปเด็กมาเล่นเว้ย Speakerman กูมันขับนิสซานโคตรตึงไอ้เหี้ยเพื่อนไปวางควยอะไรตรงนู้นวะ ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนมันคงวางแผนกันล่วงหน้าเพราะฉะนั้นถึงได้เอาตัวละครไปวางเยอะขนาดนั้นอ่ะ
นี่พี่ไม่ดีเท่าไหร่ไม่ได้ดอยเลยสิไม่ได้ดอยเลย
อย่าไปอยู่ใกล้มันครับไอ้เฮียนั่นบ้าโว้โว้นิซาน เชื่อเพื่อนเขาออก
คุยถอกกระดอกถอกคุย
กูมีแต่ speakerman เด็กแว้นน่ะอ่ะ
อ๋อมันเพื่อนกลับมาแล้ว
อู้เพื่อนกลับมาแล้วอู้เมื่อกี้เขาทำอะไรวะเขาใช้เวทมนต์แกล้งตายเหรออยู่ดีแม่งกลับมาได้ไงก็ไม่รู้ ทั่วไปกูควรจะปิดเสียงเพลงมะ
สีกิ้งชอย
ใช่กูต้องปิดเสียงเพลงตั้งนานแล้วไอ้สัตว์ อู้ตัวขายอู้ขายขายต้องวางเด็กแว้นเท่านั้น โอ้เฮีย damage เพื่อนร้อยเดียวก็จอกไอ้เฮียของกูสามร้อย มึงเจอกลุ่ม speakerman เด็กแว้นกูเฮีย เพื่อนอัพตันแล้วเพื่อนเขามีสี่ร้อย damage ว่ะเพื่อนเขามากกว่ากูร้อยหนึ่ง ดีเจ ดีเจเปิดเพลงจีหอยเว้ยเฮ้ยนี่ตัวใหญ่มาเลือดหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกระจอกเฮีย
อ่ะบอสมา
ตัวใหญ่เฉย
อ๋อ
บอสของจริงถูก
โอ้ชิบหายแล้วมันผ่านกูมันผ่านกูระวังวางตัว
อืมวางไว้ เอามึงตีดังแป๊ะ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  damage ไม่มี
ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ผ่านผ่านชนะแล้ว
เนี่ยชนะเนี่ยกูวางไอตัวนี้แม่งตอดตอดตายเลยเป็นไง เย่ได้มาห้าสิบบาท เล่นแบบไหนดี โหมด hard ว่าโหมด hard
ตรงนี้อ่าตรงนี้อู้สองร้อยบาท
เพื่อนก็ตึงอยู่เลยเนาะของกูแม่งกากเอ้ยเร็วเร็วเร็วรีบไปวางรีบไปวางไอ้เหี้ยโง่เอ้ย
เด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 โนสน no care เกิดแล้วเป็นเราตัว cameraman หนึ่งตัว
ไอ้เหี้ยไม่มีใครมาวางเลย
กูนึกว่าฝั่งนี้ไอ้สัตว์กูมาผิดฝั่ง
อู้มันเกิดแล้วอู้ โนสนพองไอ้สัตว์เสียเวลาเฮ้ยเขาว่า cameraman เดินดิน
อืม ไอ
ให้ cameraman เพื่อนก็จัดการคือมีประโยชน์กับมึงอีกเหี้ย
เฮ้ยเรากลับบ้านก่อนนะแม่เรียกกลับแล้ว
ไม่เป็นไรมึงไล่ประโยชน์ไปดีเลยแบบอี อีโอ้โห Titan ที วี Man ยิงโอ้โอ้ตาย แล้วจะว่าไปในด่านนี้เพลงเปลี่ยนปะ เปลี่ยนวะ แต่กูไม่ฟัง เชี่ย Titan Cameraman มาเลยเว้ย เราก็ตายแล้วเว้ย ทางฝั่งของเราเริ่มมี damage แล้วกลุ่ม speakerman เด็กแว้นนั่งส้วมตึงๆทั้งหลาย เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ตัวเชี่ยนี่มันกวาดเรียบเลย เฮ้ยนั่น Titan Speakerman ทำไมมึงใส่ชุดขาววะเฮียแต่แม่ง damage แรงสัสๆ damage สองพันเย็ดเค เพื่อนเขาแม่งวาง Titan Speakerman เยอะชิบหาย นั่นเหรอวอสโอ้โหเลือดแปดแสนนี่มัน G-Man อ้าวเชี่ย G-Man งูนั่นคือบอสจริงดิ ตายโคตรง่ายเลยนะ เนี่ยมีสองร้อยบาทซื้ออะไรได้บ้าง แวบอ่าได้ Cameraman ผมไปลองนึง อ่าเฮียได้ตัวเดิมอีกเย็ดแม่ม อ่านี่ตายเฮีย เย่ชนะแล้ว โอเคทีนี้กูก็มีร้อยหนึ่งสุ่มได้อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยสุ่มกันเลย มาไอ้เฮีย